การฝึกและตรวจสอบกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาคที่ สี่ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที พันเอกสฐิรพงษ์ อาจหาญ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบห้า พร้อมด้วยส่วนควบคุมการฝึกกรมทหารราบที่ สิบห้า ร่วมให้การต้อนรับพลโทสรรเสริญ คล้ายแก้ว เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก ในโอกาสเดินทางมาตรวจ การฝึกและตรวจสอบการฝึกกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาคที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรับฟังการบรรยายสรุป ณ ที่ทำการสวนควบคุม กรมทหารราบที่ สิบห้า รับชมการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ของกองร้อยอาวุธเบากองพันทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อาร์ ดี เอฟ ณ พื้นที่การฝึก อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ทั้งนี้ได้รับมอบนโยบายการดำเนินการฝึก และหลักการพัฒนากำลังพล และยุทโธปกรณ์สนับสนุนงานการฝึกเพื่อนำไปปรับปรุง และพัฒนาให้งานด้านการฝึกมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สามารถนำสู่การปฏิบัติตามแผนปฏิบัติจริง และรองรับสถานการณ์ต่างๆอย่างครบถ้วน และสมบูรณ์ต่อไป การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย